เอาละครับ สวัสดีชาวนักช็อปออนไลน์ทุกคนเลยที่ได้เข้ามารับชมในส่วนของเนื้อหาคลิปวิดีโอนี้นะครับ ในส่วนวิดีโอนี้นะครับผมกลับมาแนะนำนะในส่วนของตัวพัดลมไอเย็นนะครับอีกรอบหนึ่ง ตัวนี้จะเอาแบรนด์ของ LENODI กลับมาแนะนำนะครับ เพราะว่าคือตอนนี้ในประเทศไทยหลายคนอาจจะรู้จักกัน เยอะพอสมควรแล้วนะครับสำหรับแบรนด์ LENODI ตัวพัดลมไอเย็นตัวนี้นะครับที่จะมีรูปร่างขนาดสี่เหลี่ยมทรง ค่อนข้างดูใหญ่นะครับแล้วก็มีสีสันที่สวยงามเป็นสีฟ้านะฮะ ในส่วนของตัวที่ผมจะมาแนะนำเนี่ย ก็คือจะมาพูดถึงองค์ประกอบของเขานะครับว่าการทำงานเนี่ยมันมีอย่างไรบ้างนะครับก็คือเอาง่ายๆเรื่องสเปครายละเอียดเอาง่ายๆเลยนะครับ ในส่วนของตัวพัดลมไอเย็น LENODI คืออย่างนี้ครับผมจะมาแนะนำ ตัวนี้ก็คือตอนนี้เขามีตัวรุ่น50ลิตรเข้ามาแล้วคือตัวรุ่น50ลิตรเนี่ย หลายคนคือสอบถามเข้ามาเยอะนะครับเพราะว่ามีหลายๆท่านเนี่ยคือจะสั่งสินค้ากับผมเนี่ยนะครับในส่วนของตัวไอตัว50ลิตรเนี่ยนะครับ คือตอนนั้นมันไม่มีนะครับมันไม่มีคือเขาไม่ได้นำเข้ามาของร้านนี้นะครับตอนนี้เขาได้นำเข้ามาเป็นที่ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัว50ลิตรนะครับสามารถที่จะสั่งซื้อสินค้าได้เลยนะครับได้เลยนะครับแล้วก็ตัวที่ผมขายอยู่นี้ก็จะมีตัว60ลิตรนะครับตัว60ลิตรนะครับ ความจุ60ลิตรนะฮะก็จะเป็นแบบทัชสกรีนทั่วไปเป็นการใช้มือของเราในการกดเองนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัว65ลิตรนะครับนะก็จะเป็นรุ่นรีโมทให้นะครับตัว65ลิตรรุ่นรีโมทมีให้แล้วก็ตัวรุ่น smart 60ลิตร ตัวรุ่น smart เนี่ยเอาง่ายๆคือมันเป็นรูปแบบของการสัมผัสนะครับมันไม่ต่างจากไอตัว60ลิตรธรรมดาสักเท่าไหร่นะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ ในส่วนของรายละเอียดสินค้ามีดังนี้ครับ ตัวนี้นะครับพารามิเตอร์ของเขาเนี่ยจะเป็นแหล่งจ่ายไฟเป็น AC ก็คือเสียบไฟบ้านได้ทั่วไปเลยนะครับ สวิตช์ของเขาจะเป็นสวิตช์แบบปุ่มเปิดปิดตัวนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดปรับแรงลมได้อยู่ที่3ระดับนะครับ ปรับแรงลมได้ที่3ระดับแล้วก็จะมีปุ่มสวิงซ้ายขวาแล้วก็ปุ่มเปิดปิดน้ำให้นะครับตัวนี้ แล้วก็แรงดันไฟฟ้าของเขาให้มาเนี่ยก็คือไฟบ้านทั่วไป220โวลต์ความถี่ที่กำหนดอยู่ที่50เฮิรตซ์ตัวนี้คือถ้าเกิดใครที่ใช้รูปแบบของรีโมทนะฮะมีรีโมทหรือว่าในส่วนของรุ่น smart เนี่ยมันจะมีการจับเวลาก็คือการตั้งเวลาเอาง่ายๆเนี่ยใช้ระยะเวลาในการ control เนี่ยอยู่ที่ประมาณ8ชั่วโมงนะครับประมาณ8ชั่วโมงนะคือเป็นการตั้งเวลาเปิดปิดอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีรีโมทคอนโทรลให้นะครับสำหรับรุ่นที่มีรีโมทใครที่อยากได้รุ่นรีโมทก็ลองพิจารณาดูตัวนี้ก็จะมีทั้งเรื่องของการสั่งการระยะไกลและสิ่งกีดขวางประมาณ10เมตรอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ จะมีในส่วนของการเปิด คือสั่งเปิดปิดอัตโนมัติก็จะเป็นการตั้งเวลาเป็น timer ให้กำลังไฟอยู่ที่160นะครับเสียงรบกวนเนี่ยเพียงแค่46เดซิเบลเองอะฮะคือมันค่อนข้างที่จะเบาพอสมควรนะคุณไม่ต้องซีเรียสนะฮะถ้าเกิดคุณซื้อยี่ห้อไปมันจะเป็นดังรบกวนเวลานอนไหมอะไรไหมมันไม่ขนาดนั้นนะครับไม่ขนาดนั้น เพราะว่า46เดซิเบลเนี่ยคือเป็นเสียงที่เราพูดคุยกันเฉยๆ มันเป็นโทนเสียงที่เรา คนคุยกันนะครับเอาง่ายๆ ความจุน้ำนะครับตามที่เลือกเลยครับไม่ว่าจะเป็น48ลิตร50ลิตร60ลิตร65ลิตรมีกระทั่งจนถึง75ลิตรกันเลยทีเดียวนะครับร้านนี้โอ้ค่อนข้างดูเดือดพอสมควรนะครับ ตัวนี้จะ มีกล่องคริสตัลน้ำแข็งให้ก็คือตัวเจลความเย็นไปให้แต่ละตัวจะแตกต่างกันนะครับอย่างรุ่นธรรมดาก็จะมีการแถมกล่องเจลไปให้4ชิ้นนะครับถ้าเกิดรุ่นใหญ่ขึ้นมาหน่อยอย่างเช่นตัว75ลิตรเนี่ยก็จะมีกล่องเจลให้อยู่ที่6ชิ้นนะครับแต่ถ้าเกิดไอตัว65ลิตรเนี่ยก็จะมีให้เหมือนกันนะครับเป็น6ชิ้นเป็นตัวที่เขาแถมมาให้นะครับ ปริมาณการใช้น้ำนะครับหลายคนอาจจะสงสัยอยู่เพราะว่ามีคนสอบถามทางเพจเยอะคือเติมน้ำครั้งหนึ่งเนี่ยมันอยู่ได้นานสักเท่าไหร่คือจากที่ผมได้ทดลองใช้จริงๆเลยนะคนส่วนใหญ่ที่เขาจะเติมกันนะครับผมใช้ตอนนี้ที่ผมมีอยู่จะเป็นขนาดตัว45ลิตรนะครับไอ้ตัว45ลิตรคือถ้าเกิดเราเติมเต็มพิกัดเกิน scale max ของเขามานิดนึงนะครับมันจะใช้ได้ทั้งคืนเลยนะฮะก็ผมจะนับ start up อยู่ที่ประมาณ1ทุ่มแล้วกันเนาะสมมุติ1ทุ่มนะนอนนะครับ ผมคาดการณ์ว่าจะใช้ระยะเวลา ยาวนานถึง12ชั่วโมงเลยกว่าน้ำจะหมดทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับปริมาณการใช้งานของทุกท่านด้วยแต่ผม confirm นะฮะมันไม่หมดระหว่างกลางคันแน่นอนใครจะใช้อย่างยาวนานสมมุติเปิดกลางวันเนี่ย12ชั่วโมงอยู่ได้ผมว่าอยู่ได้นะถ้าเกิดเติมน้ำเต็ม max ของเขานะครับแล้วก็ตัวนี้ อาจจะมีระบบป้องกันการขาดน้ำเอาง่ายๆก็คือถ้าเกิดน้ำมันหมดถังเนี่ยตัวมอเตอร์ของเขามันจะมีอาจจะมีการตัดทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวที่รุ่นแต่ละรุ่นที่ทุกท่านซื้อไปด้วยนะครับซื้อไปด้วยนะครับนะก็จะประมาณนี้นะครับก็สำหรับตัวพัดลมไอเย็น LENODI ตัวนี้ค่อนข้างที่จะเป็นตัวหนึ่งที่ ค่อนข้างน่าสนใจนะครับค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็ตอนนี้นะครับก็สามารถสั่งซื้อสินค้าได้แล้วนะครับทางร้านเขาเหมือนจะสั่ง ออเดอร์เนี่ยเข้ามาไว้ในไทยกันแล้วพอสมควรนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาสั่งซื้อสินค้ากันได้ใครที่สนใจสินค้าตัวนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อเอาไว้ให้ใต้คลิปทุกท่านสามารถสั่งซื้อได้ด้วยตนเองนะถ้าเกิดใครมีโค้ดส่วนลดหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยราคามันจะถูกลงไปอีกเยอะเลยนะครับแต่ใครที่สั่งไม่เป็นนะครับสามารถทักมาได้ที่เพจนักช็อปออนไลน์นะครับเพราะว่าเราก็ เป็นตัวกลางของการขายสินค้าเนาะผมก็จะสามารถขอลดราคาต่างๆนานาให้ได้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ช่วงเวลาณโปรโมชั่นตอนนั้นด้วยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือก2ทางเลือกแล้วกันว่าจะสั่งเองหรือจะทักทางเพจเราก็ได้เพราะว่าผมเนี่ยจะส่งสินค้าออเดอร์ให้ลูกค้าไปร่วมประมาณ30ตัวได้แล้วนะครับ30ตัวได้แล้วนะครับได้รับสินค้ากันอย่างปลอดภัยหายห่วงครับ โอเคก็จะประมาณนี้ครับสำหรับตัวพัดลมไอเย็น LENODI นะครับมาพูดถึงรายละเอียดของตัวพัดลมแล้วกันเพราะว่าบางคนบางครั้งเนี่ยได้สอบถามเข้ามากันค่อนข้างเยอะพอสมควรโอเคก่อนจบคลิปนี้ผมจะแนะนำนิดหน่อยนะครับสำหรับการใช้งานก็คือถ้าเกิดใครที่กำลังเล็งอยู่เนี่ยมันจะมีไอ้ตัว45ลิตรเนี่ยนะครับ คือตัว45ลิตรอ่ะการใช้งานผมคิดว่า มันก็ยังไม่ได้ครอบคลุมขนาดนั้นถ้าเกิดท่านจะเอาไปใช้ในห้องขนาดที่ จะกว้างๆเลยนะครับก็คือมันค่อนข้างที่จะ เอาง่ายๆขนาดของเขาจะกระทัดรัดลงนะครับ นะในส่วนของตัว45ลิตรเนี่ยก็อาจจะใช้เป่าเฉพาะตอนนอนอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับเป่าเฉพาะบุคคลได้นะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากจะไปเป่าในร้านค้าหรืออะไรประมาณนี้สตาร์ทอัพที่60ลิตรถึง65ลิตรถ้าเกิดใครเปิดร้านค้าขายนะครับประมาณนี้เพราะว่ามันจะอยู่ได้นานและที่สำคัญแรงลมมันค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรนะครับสำหรับคนที่ ทำร้านค้าหรือออฟฟิศหรือโรงงานอะไรก็แล้วแต่จะซื้อไปเนี่ยนะครับหรือใครเนี่ยนะฮะที่นอนคนเดียวหรืออยู่ในบ้านในครอบครัวถ้าไม่เอา45ลิตรคุณก็เริ่มที่สตาร์ทอัพตัว60ลิตรไปเลยนะครับจะ ค่อนข้างที่จะดูดีคือเอาง่ายๆคือมันครอบคลุมและค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับนะเพราะว่าลูกค้าหลายคนที่สั่งกับผมเนี่ยผมจะ แนะนำตัว60ลิตรไปเลยนะ มันจะได้ง่ายต่อการใช้งานนะมันใช้ได้หลายอย่างอยู่แล้วนะครับมันพัดลมใหญ่มันไม่ได้มีปัญหาขนาดนั้นแล้วก็การเคลื่อนย้ายเนี่ยมันไม่ได้หนักขนาดนั้นนะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะตัว60ลิตรเนี่ยมันไม่ได้หนักจนที่ผู้หญิงจะไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ด้วยตนเองนะฮะมันสามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างง่ายดายเลยครับเพราะว่ามีล้อแล้วก็ที่สำคัญแค่แรงผลักดันนิดหน่อยเนี่ยมันก็เคลื่อนที่ไปได้ พอสมควรแล้วนะครับไม่ต้องกลัวว่า ท่านผู้หญิงหลายๆท่านนะฮะหรือคุณน้าหลายๆคนเนี่ยจะเอาไปใช้แล้วโอ้มันจะเกินความสามารถของเราไหมอะไรประมาณนี้ไม่ขนาดนั้นนะครับนะโอเคก็เนื้อหาก็ประมาณนี้นะครับมาแนะแนวแนะนำนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับดุลพินิจการตัดสินใจส่วนใครสนใจทักมาที่เพจนักช็อปออนไลน์ก็ได้หรือจะสั่งซื้อด้วยตนเองที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ก็ได้เช่นกันเป็นอีกหนึ่งทางเลือกตัวคลายความร้อนในหน้าร้อนปีนี้นะครับผมโอเคครับขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าเกิดเนื้อหาตัวนี้มันผิดพลาดประการใดหรือมันขาดตกบกพร่องอะไรก็สามารถติชมกันได้ที่ช่องคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวเราจะถ้าเกิดมีผิดพลาดมากๆเนี่ยมันก็จะได้มีการพัฒนาในส่วนของคลิปถัดไปนะครับผมเนาะโอเคก็เนื้อหามาแนะแนวกันเพียงเท่านี้นะครับรอติดตามกันแล้วกันในส่วนของวิดีโอถัดไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องมือถือหรือจะเป็นเรื่องเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆที่น่าสนใจจะรีบนำมาเสนอให้ทุกท่านให้ชาวนักช็อปออนไลน์ทุกคนได้รับรู้กันทันทีนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนี้ในคลิปนี้ขอให้ทุกคนจงมีความสุขสวัสดีครับ